สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ตอนตอนพี่น้องสุภูทุกคนนะครับวันนี้มาเมืองบ้านพี่น้องตอนนี้นะครับ งานนะครับเป็นกำลังเป็นฉาบแล้วพี่น้องมาเป็นฉาบแล้วนะครับ ฉาบแล้วนะครับ เดินไฟเรียบร้อยแล้วนะครับฉาบแล้วนะครับ มาคุยกับช่างเพิ่นเรื่องประตูบ้านนะครับ คุณปู่ คุณปู่นะครับ นี่พี่น้องเปิดตาทางด้านในนะครับเปิดตาด้านในแล้วก็ ฝ้า นะครับ ห้องน้ำก็ โอ้ประกอบเลยนะครับ
ฝ้าสีฝ้าเขาพวกกระเบื้องเขา
ฝ้ากระเบื้องคือสีแล้วตัวท่าสีตัวที่นี่เนาะ
แม่นครับ
ยังยังอีกว่าไรดีนี่
แม่นครับบ่โดน
ห่วยยังอีกบ่โดนนี่นี่ ห่วยสองเดือนแล้วนี่นี่
แล้วครับแล้ว
สองเดือนแล้วนี่นี่
เพราะว่าผมก็ประมาณสามมื้อภายใน
โอ้ครับ
หรือว่าสิแล้วฮอดข้างนอกผมก็จะครับ
โอ้อันสร้างเพิ่นนี่อีกประมาณสามหมื่นก็แล้วมาครับนี่
แม่นครับ
ระบบอัน
ภายในนี่แล้วแน่นอน
ภายในกับอันฉาบนี่อีกสามหมื่นนี่พี่น้องมาเบิ่งประตูตรงนี้เนี่ยนะครับคือ ไอ เพิ่นเพิ่นจะมีซับบัวในตัวของของประตูนะครับมาให้อันนี้สร้างปูนเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นเข้าใจอันว่าอันเพิ่นบ่มีเพิ่นว่าสิมีแต่วงกบแบบนี้มาให้นะครับเพิ่นก็ หวังดีว่ามันสิงามกว่ากันนะครับ สุดแล้วก็จะเอาออกตรงนี้นะครับจะเอาออกแล้วก็จะเป็นไอ้ประตูเพิ่นจะมีมาในตัวเลยนะครับ มาคุยกันเรื่องนี้นะนะครับ ตัวนี้ก็โอเคแล้วคุยกันรู้เรื่องแล้วนะครับเหลือแต่ โอ้ กว้างอยู่ได้เลย กว้างอยู่น้องกว้างอยู่นะครับ เดี๋ยวดู ห้องเสียวห้องไหนนี่ สิอยู่ห้องไหน
นักแล้ว
อะมาห้องไหนอยู่ใกล้ห้องน้ำ ห้องนอกห้องในก็มากเรียกเอา น้องถ้ามาให้คุณปู่นะครับพี่น้องเฮ็ดให้คุณปู่โอ้มองนี่สีเป็นนี่ส้มวิวหอมเลยนี่ ตรงนี้จะมีม่านเป็นเป็นหน้าต่างโชว์นะมันเป็นกระจกโชว์สิมีม่าน แล้วเสียติดม่านติดยังไงพี่น้องติดกระจกโชว์นะครับตรงนี้ก็สิ โอ้ห้องกว้างอยู่เลยนี่
เนาะ
กว้างกว้างใส่เตียงยังไปกว้างอยู่เลยนี่
นี่ นี่สามเมตรสามเมตรห้าสิบ
โอ้ยกว้างหนึ่งซ้ำห้องผมนี่นี่
อืม
ซ้ำห้องนี้เอื้อเอื้อล้างผลได้นี่ ให้ลงมาแล้วใหญ่อยู่เด้อ หน้าต่างเฮ็ดได้หนึ่งแล้ว กว้างกว้างพี่น้องตัวนี้ก็สิเป็นทีวีเป็นโซฟา เหมือนมันคุณปูนอนเล่นโทรศัพท์นอนหยังอยู่นี่พี่น้องว่ากันไป โอ้ปัก ปักมันบ่ปักมันบ่มันบ่พอเลยปักมันบ่นี่หูซอสะเบียนน่ะเป็นปักกันบ่
แม่น
ผู้ดีเอาใส่หนีผู้ดีตอนนี้ใส่ปักใส่นี่กับผู้ดีใส่เตียงนี่ เสียบโทรศัพท์โทรศัพท์
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ปวดปักบอกไรสวิตช์ไฟนี่ตัวนี้ ปัก
อืมครับ
โอ้เร็วเร็วเลยนี่ถามว่าค่าฝนให้เร็วกูนี่เนี่ยนี่ ช่วงมันช่วงเมื่อกี้มันมันค่าฝนฝนเขาอะไรนะอันดินเขาอะไรนะ
ฝนเป็นอาทิตย์ นอกวางช่วง
ช่วงดินเขาแรงบ่โดนหนึ่ง ถามว่าบ่ติดฝนเร็วแฮงเลยนี่เฮ็ดเร็วแฮง ยังบ่หลายนี่
หลายหลายมุมแล้ว
ฝ้าเขา ฝ้าเขากระเบื้องเขานี่ก็บีบบ่โดนได้นี่มันไกลห้าสิบมันไกลอันเลยนี่หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ เจ็ดสิบแล้วบ่ครับนี่
น่าจะนะครับ
หกสิบเจ็ดสิบเลยนี่
ประมาณหกสิบ
หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนี่ยังอีกบ่หลาย เนาะโดยรอบนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งข้างนอกอีก น้ำเฮาก็ใช้ได้นะครับพี่น้องมีน้ำประปากับน้ำอันน้ำใดคุณปู่ก็ใช้ได้ตลอดนะครับ
บาดาล
มีน้ำใดบาดาลน้ำน้ำใดน้ำ นี่แหละปัญหามันตรงนี้แหละมันลดขึ้นบ่ได้นี่ มันจืด มันลมลดลดหนักๆขึ้นมาอันเทปูนบ่ได้พี่น้องแล้วสิหน้าฝนเนาะ สิกำแพงเฮ็ดหยังให้มันเรียบเรียบร้อย ให้มันขาดฝนจักหน่อยกันสิให้กำแพงว่าเขา
แป้งมันเฮ็ดบ่ได้ดอกหน้าฝน
พี่น้องนะครับ บ้านคุณปู่นะครับเรือเรือสาบนะครับเรือสาบ ตรงนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับ เรือฉาบทาสี ฉาบทาสีกระเบื้องฝ้าเนาะ จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวฟังนี่กับท่านจะฉาบนี่เนาะ บ้านนั้นจะเป็นเป็นไออิฐอิฐอิฐยังก็ อิฐแดงมันจะเป็นห้องน้ำพี่น้อง กันซึมกันยังนะครับจะใส่คนคนละอย่างนะครับ บ้านคุณปู่ โอ้ยหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้อง ก็จะเป็นจริงแล้วนะครับความฝันก็จะเป็นจริงแล้วพี่น้อง สวยงามสวยงาม เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็น หมองนั่งยังกับว่ากันไป ระเบียง มองนี่ในแบบมันมีมีหมองนั่งบ่ครับนี่ มี ฮะ
มีอยู่
คือยังมี
น่าจะมีอยู่ครับ
คือยังมีอันหมองนั่งจังซี่บ่
มีอยู่มีอยู่
แม่นบ่ เพิ่นทันเฮ็ดบ่ นี่เด้ ที่มีหมองอันนี้เด้
เออมีอยู่
ที่นั่ง พี่น้อง ฉาบแล้ว
พวกสีเอาสีในแบบก็งามอยู่สีในแบบนั้น
เจ้าในแบบเลยเหรอ
สีฟ้าฟ้าอ่อน
สีอันอย่างแล้วเอาสีในอันเลยแบบด้วยกันทุกอย่างเลย เดี๋ยวฝั่งนี้ก็เลยทำได้ฉาบนะครับ ฝนก็จะตกหน่อย ก็ฉาบฝั่งนี้ เหลือฉาบเหลือฉาบ ฉาบแล้วก็จะเอารถมาปรับดิน พี่น้องเอารถมาปรับดินนะครับ อันขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็สิเฮ็ดกำแพงเฮ็ดหยังมันถึก ต้องนะครับ กำแพงบ้าน ก็จัดสวนพี่น้องจะเอาศาลานะครับ เอาศาลาเอาหยังมาปลูก มาตั้ง จัดสวนจัดหยังให้มันดูดีนะครับให้มันดูดีพร้อมจะขึ้นนะครับ ก็จะขึ้นทีเดียวเลยติดกำแพงให้มัน ถูกต้อง นะครับ จืดเนาะคือว่าหอวันที่ใดวันที่ห้าฝนตก พายุ อิหยังปูนปูนอันนี้เพิ่นบ่นี่ปูนฉาบเพิ่นบ่ ปูนฉาบบ่นี่ เป็นปูนพี่น้อง ฉาบนะครับ ไฟเดินเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับทางไฟบางถอบางอย่างเรียบร้อยแล้ว ระบบไฟ เรียบร้อย ฉาบ ถ้าฉาบแล้วแล้วมันก็จะบ่เห็นไอ้หอยเนาะ มันก็จะไม่มีรอยมีหยังทาสีแล้ว เพิ่นก็ เฮ็ดสายไฟเดินไว้เดินท่อไว้ นะครับ ห้องใหญ่ห้องใหญ่พี่น้อง ห้องใหญ่เลยนี่ เรียบปิด ห้องนี้ก็สิเป็น กระจก ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ ห้องนั้นเป็นกระจกโชว์หน้าบ้านนะครับ มีสองห้องนะครับแล้วก็หนึ่งห้องโถงและห้องน้ำนะครับ กระจกกระไรอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ กวางอยู่ได้นี่ โอเคนะครับพี่น้องเดี๋ยวก็เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับความคืบหน้าอีหยังจังใดพี่น้องนะครับก็นี่อัปเดต ล่าสุดของคุณปู่วันนี้พี่น้องนะครับบ้านคุณปู่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับพี่น้อง ครับผมครับผม